สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากความเคลื่อนไหวของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยครับที่จะต้องการแบนการนำเข้าพลังงานจากทางด้านรัสเซีย เพื่อที่จะลงโทษรัสเซียกรณีที่ใช้กำลังทหารนั้นเข้าไปดำเนินการในประเทศยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับล่าสุดเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับอาจจะทำให้ในส่วนของสหภาพยุโรปเองนั้นเนี่ยไม่ปกติมากนักนะครับหลังจากที่คริสเตียนลินเนอร์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของเยอรมนีนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยนะครับ จะต้องปฏิเสธคำเรียกร้องของสหภาพยุโรปที่กำหนดมาตรการห้ามนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ในส่วนของเยอรมนีนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ก๊าซธรรมชาติจากทางด้านในส่วนของรัสเซีย คือในการที่จะลดปริมาณการนำเข้านั้นเนี่ยก็เห็นด้วยแต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาในการที่จะดำเนินการ เนื่องจากว่าก๊าซนั้นไม่สามารถสำรองได้ในระยะเวลาสั้นจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานในการที่จะสั่งสมพลังงานเหล่านี้เอาไว้เพื่อใช้สำรอง ดังนั้นเวลานี้เยอรมนียังมีความจำเป็นในการที่จะต้องนำเข้าพลังงานจากทางด้านรัสเซีย ในขณะที่ทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีคริสตินเลมเบรสก็บอกว่าสหภาพยุโรปต้องหารือกันเกี่ยวกับมาตรการการคว่ำบาตรการนำเข้าพลังงานจากรัสเซีย หลังจากที่ในส่วนของสหภาพยุโรปนั้นบอกว่าจะต้องการต่อต้าน แต่ในขณะที่รัฐมนตรีเศรษฐกิจเยอรมนีโรเบิร์ตฮาเบกก็บอกว่าเยอรมนียังไม่ควรสั่งห้ามการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียในตอนนี้ แต่ควรลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งบอกว่าทุกวันนี้เรากำลังทำงานเพื่อที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศ แต่ว่าในเรื่องของการห้ามนำเข้านั้นยังไม่สามารถที่จะทำได้ในเวลานี้ เพราะว่านั่นจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อทางด้านประชาชนคนเยอรมนีนะครับ บรรดานักวิเคราะห์ด้านเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าเยอรมนีเองจะต้องเผชิญกับภาวะถดถอยอย่างรุนแรงหากหยุดการนำเข้าพลังงานจากทางด้านรัสเซีย ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีของโปแลนด์มาเตอัส โมราเวสกี้ก็กล่าววิจารณ์ผู้นำเยอรมนีที่ไม่ยอมเพิ่มการลงโทษต่อรัสเซีย รวมถึง ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้ออกมาต่อว่าต่อขานไปยังเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับว่าที่ผ่านมานั้นมาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียที่ยังไม่เป็นผลเนื่องจากว่าทั้งสองประเทศนั้นมีความใกล้ชิดกับทางด้านรัสเซียมากเกินไป แล้วก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าเยอรมนีก็ออกมาบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าเวลานี้ยังไม่พร้อมในการที่จะยุติการนำเข้าพลังงานจากทางด้านรัสเซีย เพราะว่าจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสภาพเศรษฐกิจของเยอรมนี และก็จะกระทบต่อภาคครัวเรือนก็คือประชาชนของเยอรมนี ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าประชาชนส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยได้มีการไปจัดเตรียมพลังงานสำรองนั่นก็คือไปหาซื้อฟืน ไปหาซื้อถ่านหินเอาไว้หากว่าประเทศนั้นเนี่ยขาดเรื่องของก๊าซธรรมชาติในการที่จะใช้งานเป็นการชั่วคราวครับ